ใครกำลังมองหารถครอบครัวนั่งสบายนะคะ หรือว่ากำลังมองหารถผู้บริหารสุดหรูนะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะสำหรับ Toyota Camry 2.0G ปี 2016 คันนี้นะคะ ได้ทั้งความหรูหราและนั่งสบายนะคะ จะเป็นรถครอบครัวหรือรถใช้ทำงานก็สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวผู้ขับขี่และผู้นั่งนะคะสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ปี 2016 นะคะ ไมล์เพียง 71,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ และสามารถใช้อัตราดอกเบี้ยพิเศษ 2.59% สำหรับ 4 ปี 2.79% สำหรับ 5 ปี และ 2.99% สำหรับ 6 หรือ 7 ปีนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดที่เครดิตดีนะคะ ถ้าใครกำลังมองหาคันนี้อยู่นะคะ ต้องรับชมคลิปนี้กันให้จบนะคะ ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ Toyota Camry 2.0G คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ปี 2016 นะคะ มาในราคาพิเศษเพียง 639,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์ยังน้อยมากๆอีกด้วยนะคะ อยู่ 71,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เรามาดูตรงที่กระจังหน้ากันก่อนนะคะ กระจังหน้านะคะ ได้ความหรูหราเลยนะคะ เป็นเส้นโครเมียมคาดด้านบนนะคะ แล้วก็เป็น piano black คาดด้านล่างนะคะ มาพร้อมกับความหรูหราโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ สภาพมาแบบสวยๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวฝากระโปรงนะคะ เป็นสันเหลี่ยมคมนี่เห็นกันชัดเจนนะคะ ความใสความวาวนี่นะคะ สะท้อนแสงไฟเลยนะคะ ได้มากันแบบสวยหรูดูมีราคานะคะ เรามาดูด้านล่างกันบ้างค่ะ ด้านล่างนะคะ กันชนล่างนะคะ จะคาดด้วย piano black นะคะ จากฝั่งซ้ายจนถึงฝั่งขวาเลยนะคะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพไฟตัดหมอกนะคะ ขาวๆใสๆเลยนะคะไร้ริ้วรอยนะคะ ไม่มีรอยหินดีดหินกระเทาะแต่อย่างใดนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ เรามาดูสีผิวด้านข้างของตัวรถกันบ้างค่ะ ผิวพรรณนี่มาแบบสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะคะ เงาเงาใสๆนะคะ คันนี้ได้ความสวยหรูหราเลยนะคะ เรามาดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อของคันนี้กันค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนะคะ มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ ตัวแม็กนะคะได้มาแบบดั้งเดิมจากโรงงานเลยนะคะ และคันนี้นะคะยังติดมาพร้อมกับยางมิชลินไพมาซี่นะคะ เป็นยางเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ให้เอาไปใช้งานกันได้อีกนานเลยนะคะสำหรับรถยนต์คันนี้ค่ะ เรามาดูตัวโลโก้กันบ้างค่ะ ตัวโลโก้นะคะจะได้เป็น Toyota VVTiW นะคะ จะเป็นรุ่นของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ขับได้นุ่มขับได้ smooth นะคะ อัตราเร่งก็ดีนะคะ เอาคันนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ ดูแลรักษาไม่ยุ่งยากนะคะ และคันนี้นะคะจะได้กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกข้างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ สภาพสวยใสนะคะไร้ริ้วรอยพร้อมใช้เลยค่ะ ส่วนตัวมือจับนะคะก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะทำให้เพิ่มความหรูหราของตัวรถเข้าไปอีกระดับหนึ่งนะคะ เราลองไปดูด้านในของคันนี้กันบ้างค่ะ ด้านในของคันนี้นะคะ จะได้เป็นสี two-tone นะคะ ตรงฝาข้างนะคะ คุมโทนจะเป็นสีเบจนะคะ แล้วด้านบนก็จะเป็นสีดำนะคะ สภาพสวยเดิมนะคะ ไม่มีรอยครูด ไม่มีรอยขูดขีดนะคะ จุดเด่นของ Camry อีกคันหนึ่งนะคะ อยู่ตรงที่ตัวกระจกนะคะ จะเป็นปรับ All Auto นะคะ ปรับออโต้ทุกบานเลยนะคะ ใช้กันสะดวกสบายเลยนะคะ เรามาดูตัวเบาะกันบ้างค่ะ เบาะนะคะจะได้เป็นเบาะสีเบจนะคะ มาแบบหนาๆนุ่มๆเลยนะคะ นั่งสบายมากเลยนะคะ มาแบบสภาพพร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีการยุบตัวนะคะ มากันแบบนุ่มๆแน่นๆนะคะ และตัวเบาะนะคะยังเป็นปรับไฟฟ้าให้อีกด้วยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ตัวพวงมาลัยก็จะได้เป็นมัลติฟังก์ชันแบบ 4 ก้านนะคะ ให้อุปกรณ์มากันครบแล้วนะคะ จะเพิ่มเสียงลดเสียงโทรเข้าโทรออกนะคะ สามารถทำที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ เรามาดูตรงคอนโซลกันบ้างค่ะ คอนโซลนะคะจะคุมโทนสีดำนะคะ ดูสปอร์ตดูหนักแน่นนะคะ มากันแบบหรูหราเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูข้างในกันค่ะ คันนี้นะคะจะมาพร้อมปุ่ม Start Engine นะคะ แล้วก็จะได้กุญแจในลักษณะอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ ใช้งานกันง่ายๆเลยนะคะ ตัว Start Engine ก็เพียงแค่แตะเบรกนะคะ แล้วก็กดเบาๆนะคะ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเราลองหมุนดูมาตรวัดกันบ้างค่ะ มาตรวัดนะคะ จะบอกรายละเอียดทุกอย่างเลยนะคะ มีโลโก้ Camry ชัดเจนนะคะ สวยเด่นอยู่ตรงกลางเลยนะคะ ตัวมาตรวัดจะเป็นสีน้ำเงินเรืองแสงนะคะ แล้วก็พี่ๆเห็นเลขไมล์ไหมคะ 71,900 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะคะ สภาพรถนี่เป็นรถใช้งานน้อยๆเลยค่ะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ สามารถเอาไปใช้กันได้อีกยาวไกลแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะจะมีระบบอัตโนมัติพร้อมมาให้ทุกอย่างนะคะ จะเป็นระบบเตือนด้านข้างนะคะ หรือจะเป็นเตือนถอยหลังเตือนด้านหน้ามาให้กันรอบคันแล้วนะคะ และคันนี้นะคะยังมี Cruise Control ให้อีกด้วยนะคะ เวลาขับทางไกลนี่รับรองไม่ล้าแน่นอนนะคะ คันนี้มีให้ครบทุกอย่างแล้วค่ะ เรามาดูตัวเครื่องเสียงกันบ้างค่ะ เครื่องเสียงที่ได้นะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องเล่น DVD นะคะ ก็เอาไปใช้กันได้เลยนะคะ ใช้งานกันได้ทุกปุ่มนะคะ ใช้กันได้เสียงนี่ก็มากันแบบใสๆเลยนะคะ ส่วนแอร์นะคะ ก็จะเป็นแอร์แยกปรับอิสระนะคะ ด้านซ้ายด้านขวานี่ใช้กันคนละอุณหภูมินะคะ สามารถแยกใช้กันได้เลยค่ะ บางท่านชอบร้อน บางท่านชอบหนาวนะคะ คือถ้าเป็นรถคันอื่นก็ต้องอุณหภูมิเดียวกันทั้งรถใช่ไหมคะ แต่คันนี้สามารถแยกปรับอิสระได้นะคะ แล้วก็จะมีปุ่มเก็บของนะคะ ใช้งานอะไรได้ตามปกตินะคะ ก็มาแบบหรูหรานะคะ จะเป็นลายไม้สีน้ำตาลเข้มๆนะคะ มากันแบบหรูหราเลยค่ะ พวกอุปกรณ์วางของอะไรใช้งานได้ตามปกตินะคะ ใช้ได้ตามปกติทุกอย่างเลย เอาคันนี้ออกไปไม่ต้องซ่อมอะไรใดๆทั้งสิ้นอีกแล้วนะคะ เราเก็บงานให้ครบหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูเม็ดอาร์คของคันนี้กันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ สวยเรียงเส้นเดิมๆนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ สติกเกอร์สมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยลอกรอยล่อนนะคะ หัวน็อตนี่ใสๆไร้รอยไขไร้รอยประแจทั้งด้านบนและด้านล่างเลยนะคะ คันนี้นะคะยังติดสครับเพจมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ ไม่มีรอยหลุดไม่มีรอยลอกรอยล่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่นั่งแถว2กันบ้างนะคะ ที่นั่งแถว2ของ Camry นะคะ เป็นที่นั่งแบบนุ่มๆแน่นๆเลยนะคะ แล้วก็กว้างสบายนะคะ เราสามารถไขว่ห้างอะไรได้ตามปกติเลยนะคะ และยังมาพร้อมกับแอร์หลังให้อีกด้วยนะคะ คือเย็นฉ่ำเย็นสบายกันทั้งคันรถอย่างแน่นอนนะคะ ตัวเบาะก็เป็นคุมโทนสีเบจนะคะ มีที่พนักวางแขนให้ด้วยค่ะ สภาพเบาะนี่สวยเดิมนะคะ นุ่มๆแน่นๆนะคะ ไม่มีการยุบตัวแต่อย่างใดเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ตัวด้านข้างนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดเลยนะคะ และจุดเด่นอีกประการหนึ่งของ Camry นะคะ นี่นะคะจะมีม่านบังแดดให้ด้วยนะคะ ใครอยากร้อนท่านใดร้อนแสงเข้าแสงแยงตานะคะ สามารถใช้ม่านบังแดดอันนี้ได้เลยนะคะ เราลองมาเช็คเม็ดอาร์คคันนี้กันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ นี่นะคะ เปิดมาก็สวยๆเรียงเส้นเลยนะคะ มาแบบเดิมๆนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ เราลองมาดูล้อหลังกันบ้างค่ะ ล้อหลังนะคะ สวยๆเลยค่ะ ไร้รอยครูดฟุตบาทนะคะ จะได้เป็นแม็กดั้งเดิมเป็น R16 นะคะ และยางนี่ก็เป็นยางเกรดพรีเมียมทั้งคันเลยนะคะ เป็นมิชลินไพมาซี่นะคะ ทั้งนุ่มทั้งเงียบเลยนะคะสำหรับท่านใดที่ใช้ยางคันนี้นะคะ และมาดูรอยต่อเหนือซุ้มล้อค่ะ มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันเลยนะคะ มากันสวยๆเดิมๆเลย เราลองมาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังนะคะ สีผิวพรรณมากันแบบเกลี้ยงๆนะคะ เห็นตัวเซ็นเซอร์ไหมคะ มากันรอบคันเลยนะคะ มากันทั้ง 4 จุดเลยค่ะ ด้านล่างนี่ก็ฝังไฟทับทิมมาให้เรียบร้อยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยร้าวพร้อมใช้นะคะ โลโก้ D4S นะคะ 2.0G Camry หรือ Toyota นะคะ อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยขึ้นสนิมนะคะ และไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ แล้วก็จะมีเส้นโครเมียมคาดจากไฟด้านขวาไปสู่ไฟด้านซ้ายด้วยนะคะ สภาพสวยไม่มีการขึ้นสนิมนะคะ ตัวไฟที่ได้นะคะ จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ เป็นไฟ multi reflector นะคะ มากันแบบสวยๆเลยนะคะ โคมไฟนี่ยังขาวๆใสๆนะคะ ไม่มีรอยร้าว ไม่มีรอยเหลือง ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยกระเทาะเลยนะคะ คันนี้นะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันแล้วนะคะ เส้นไล่ฝ้าอยู่ครบชัดเจนนะคะ โลโก้โตโยต้านะคะ มีที่กระจกทุกบานเลยนะคะ ด้านบนนี่ก็แบบมาแบบสะอาดเกลี้ยงๆเลยนะคะ ไม่มีรอยด่างแต่อย่างใดนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้งานเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างค่ะ แค่แตะเบาๆก็เปิดกันง่ายๆเลยนะคะ และข้างในนะคะก็กว้างขวางมากเลยนะคะ สามารถใส่ของนู่นนี่นั่นได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มากันแบบสวยๆเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวลองดูของข้างในกันบ้างค่ะ อุปกรณ์นี่อะไหล่อยู่กันครบนะคะ ตัวยางอะไหล่นี่มาพร้อมกับตัวล้อแม็กด้วยนะคะ และยางอะไหล่ยังเป็นมิชลินไพมาซี่เลยนะคะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ และอุปกรณ์อย่างอื่นนะคะ ก็อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ เอาไปใช้ได้เลย ใครได้คันนี้ไปนี่คุ้มๆเลยนะคะ เรามาดูตัวโครงสร้างกันบ้างนะคะ โครงสร้างนะคะ สวยเดิมเลยนะคะ ไม่มีรอยไขนะคะ ไม่มีรอยบุบรอยคดรอยงอเลยนะคะ ตัวไฟที่ได้นะคะ เป็นผาดดั้งเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นของไทยโคอิโตะทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ สภาพมากันแบบสวยๆนะคะ รูกลมๆนี่ยังคงอยู่นะคะ แล้วก็ตัวซิลิโคนนี่ก็ยังนิ่มๆนะคะ จิ้มยังเป็นรอยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ คันนี้ใครได้คันนี้ไปนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ กับเงินที่จ่ายไปทุกบาททุกสตางค์นะคะ เรามาดูสีผิวพรรณด้านข้างของคันนี้กันบ้างค่ะ สีผิวพรรณฝั่งนี้นะคะ ก็มาเงาเงาใสๆนะคะ สวยพร้อมใช้นะคะ และดูแลรักษาง่ายด้วยนะคะสำหรับสีบรอนซ์เงินนะคะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนะคะ มาแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันเลยนะคะ แล้วตัวแม็กนะคะ ก็มีรอยนิดหน่อยนะคะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ซึ่งจะให้เก็บให้นะคะ ก่อนส่งมอบนะคะ และยางด้านหลังนะคะ ก็ยังเป็นมิชลินไพมาซี่เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันบ้างค่ะ ด้านในนะคะ สภาพเบาะฝั่งนี้นะคะ สะอาดเกลี้ยงๆนะคะ มากันแบบนุ่มๆแน่นๆนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ มากันแบบสวยๆค่ะ เม็ดอาร์คนี่นะคะ เรียงเส้นสวยเดิมนะคะ นี่สภาพดีๆเลยนะคะ ไม่มีบุบไม่มีคดไม่มีงอนะคะ ไม่มีการชนหนักทางด้านข้างอย่างแน่นอนนะคะ ตัวม่านนะคะใช้ได้ปกติสมบูรณ์นะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วทั้งคันนะคะ จะได้เป็นฟิล์มเกรดคุณภาพเลยนะคะ เป็นลามิน่านะคะ นี่นะคะ สภาพสวยๆเลย ตัวลามิน่าคันนี้นะคะ ได้ทัศนวิสัยขับตอนกลางคืนนี่ชัดเจนนะคะ และยังกันร้อนได้ดีเยี่ยมอีกด้วยนะคะ คันนี้พี่ๆเอาไปคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะ เรามาดูฝั่งข้างคนขับกันบ้างค่ะ ฝั่งข้างคนขับนะคะ เรามาเริ่มจากเบาะกันเลยนะคะ เบาะนะคะก็จะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ตัวเบาะนะคะมาแบบสะอาดเกลี้ยงๆนะคะ นุ่มๆแน่นๆเลยนะคะ สภาพคอนโซลนี่สวยๆเลยนะคะ สีดำเกลี้ยงๆไม่มีคราบกาวและไม่มีรอยขูดขีดนะคะ และยังมีการตัดด้วยลายไม้สวยๆดูหรูหราให้ด้วยนะคะ ตัวปุ่มทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะคะ ลิ้นชักนี่อยู่กันสมบูรณ์นะคะ อุปกรณ์เล่มทะเบียนอะไรก็มีให้ครบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานเลย คันนี้ยังมาพร้อมกับ Airbag ถึง 7 ใบด้วยนะคะ ใครได้คันนี้ไปเดินทางไกลก็อุ่นใจอย่างแน่นอนนะคะ เรามาดูเม็ดอาร์คกันบ้างค่ะ เม็ดอาร์คนะคะ สวยเรียงเส้นนะคะ มาแบบเรียบๆดูดีดูดีนะคะ สติกเกอร์นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยลอกรอยล่อนนะคะ ตัวหัวน็อตนี่ใสๆไร้รอยไขไร้รอยประแจเลยนะคะ ไม่ว่าจะด้านบนหรือด้านล่างนะคะ สครับเพจนะคะ อยู่กันครบสมบูรณ์นะคะ สวยๆเลยค่ะ ฝาด้านข้างนะคะ ก็ไร้ริ้วรอยนะคะ ไม่มีรอยขูดขีดแต่ประการใดเลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะคันนี้ ใครได้คันนี้ไปนะคะ ภายนอกก็ดูดีภายในก็ดูดีนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ ตัวกระจกด้านข้างนะคะ สีเดียวกับตัวรถค่ะ สภาพไฟสวยนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ ไม่มีรอยหินดีดนะคะ มากันใสๆเลยค่ะ โลโก้อยู่กันครบไม่มีการขึ้นสนิมนะคะ ตัวแม็กก็ไร้รอยครูดฟุตบาทนะคะ และได้เป็นยางมิชลินไพมาซี่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนค่ะ รอยต่อเหนือซุ้มล้อนี่มากันแบบแนบสนิทระยะห่างเท่าๆกันนะคะ พี่ๆลองดูที่กระจกนะคะ เห็นคราบนั้นไหมคะ แอร์เย็นมากนะคะ กระจกขึ้นฝ้าเลยนะคะ คันนี้นะคะ เอาไปใช้กันได้เลยนะคะ แทบจะไม่ต้องทำอะไรนะคะ คือถ้าจะ โทรเข้ามาสอบถามเดียติดต่อเดียเข้ามา เราชอบคันนี้นะคะ แจ้งเบอร์นะคะ 9680 นะคะ เดี๋ยวเดียก็จะเช็คสต็อกให้นะคะ ว่ายังอยู่ไหมติดจองหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ ภายในห้องเครื่องของ Camry 2.0G คันนี้นะคะ จะมาด้วยเครื่องยนต์ Toyota นะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ VVTiW นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ของ Toyota Camry นะคะ ตัวฝานะคะจะถูกติดตั้งด้วยระบบโช้คนะคะ ซึ่งยังใช้งานได้ตามปกตินะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ คุณผู้หญิงหรือเด็กก็สามารถเปิดได้ง่าย ๆนะคะ ไม่มีความหนักเลยนะคะ หัวน็อตแก้มนี้เดิมๆใสๆนะคะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจ ตรงนี้ยังมี QC อยู่ชัดเจนสมบูรณ์สวยงามนะคะคานหน้าหม้อน้ำนี่ตรงๆเลยนะคะ ตัวเครื่องนี่เดินได้เรียบเดินได้สนิทนะคะ ไม่มีของเหลวไหลรั่วซึมนะคะ เป็นสภาพพร้อมใช้งานนะคะ หัวน็อตนี่ใสๆเลยค่ะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ หัวน็อตแก้มอีกฝั่งหนึ่งนะคะ สภาพสวยเดิมๆนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลย ด้านบนนะคะ สวยๆค่ะ ไม่มีรอยไข ไม่มีรอยประแจนะคะ รูกลมๆคมอยู่นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ตัวสติกเกอร์นะคะ สภาพเดิมไม่มีรอยแกะรอยลอกรอยร่อนนะคะ ไม่มีการพ่นสีทับแม้แต่ประการใดนะคะ หัวน็อตนี่มากันแบบใสๆไร้รอยไขไร้รอยประแจเลยนะคะสำหรับคันนี้ Toyota Camry 2.0G นะคะ เป็นรุ่นปี 2016 นะคะ ในราคาพิเศษเพียง 639,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครได้คันนี้ไปครอบครองนะคะ ไมล์เพียงแค่ 71,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะสามารถใช้อัตราดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้น 2.59% สำหรับ 4 ปี 79% สำหรับ 5 ปีและ 2.99% สำหรับ 6-7 ปีได้ด้วยนะคะ ใครได้คันนี้ไปครอบครองนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ไมล์น้อยมากๆค่ะ 71,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเดียเข้ามาเลยค่ะ จะเบอร์โทรหรือแอดไลน์ก็ได้ค่ะ 0959989961 แล้วเรามาคุยกันนะคะ ก่อนจะจากกันไปฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ และถ้าเดียรีวิวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ